อ้าวมาอยู่กับของเล่นกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าห่านนะครับ เป็นห่าน3ตัวแม่ลูกลูก2แม่1ใส่หางแบบนี้เข้าไปครับ โอ้ โอ้ยใส่ยากด้วย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ ว้าวครับต่อขบวนกันเป็นรถไฟไปเลย โอ้ นี่คือเซตนี้ต่อไปไทรเซราทอป แล้วก็ไทแรนโนซอรัส โอ้ แล้วก็จีราฟ ยีราฟคอยาว ไดโนเสาร์ แบรคิโอซอรัส อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวแบรคิโอซอรัส สีส้ม ตัวนี้ก็คือเจ้า tiger ไทเกอร์ เสือ อันนี้ก็ monkey horse ม้า นี่คือปูเสฉวน นี่ก็คือไทรเซราทอป นี่ก็ dog สุนัข โอเคครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ